สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนมาทำลูกชิ้นเอ็นเนื้อคีโตนะคะ และน้ำจิ้มแซ่บๆค่ะ เดี๋ยวก่อนไปดูวิธีทำฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้แม่บ้านฝรั่งเศสด้วยนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ปั่นเสร็จแล้วก็จะได้เนื้อที่เหนียวแบบนี้นะคะเพื่อนเราลืมบอกนะคะเมื่อกี้นี้นะคะ เนื้อที่จะเอามาใช้เป็นทำลูกชิ้นเอ็นเนื้อจะเป็น เนื้อวัวที่ผสมกับมันหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ เพื่อนไม่ใช่เนื้อล้วนๆนะคะ เลือกใช้เนื้อวัวที่ผสม มันนะคะ มาใช้นะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ช่องฟรีซค่ะ 30 นาทีนะคะแล้วค่อยกลับมาดูกันค่ะ ระหว่างที่เรารอลูกชิ้นนะคะ 30 นาทีเราก็มาเริ่มทำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ เริ่มจากน้ำส้มแอปเปิลค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำเปล่าค่ะ รากผักชีค่ะ กระเทียม น้ำตาลหญ้าหวานค่ะ รสดีค่ะ แล้วก็พริกป่นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะปั่นนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ ปั่นทุกอย่างละเอียดแล้วก็เทใส่หม้อนะคะ ช่วงนี้สามารถชิมได้นะคะเพื่อน ถ้าใครขาดเค็มขาดหวานก็เติมน้ำตาลเติมเกลือเติมน้ำปลาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันค่ะ
ตอนนี้เราตั้งไฟให้เดือดแล้วก็ใส่ซันทันกัมลงไปนะคะ แล้วก็คนจนกว่าจะข้นขึ้นมาเลยค่ะ
ตอนนี้น้ำจิ้มของเราก็ข้นได้ที่แล้วนะคะ เพื่อนความข้นถ้าใครชอบข้นมากกว่านี้ก็ใส่ซันทันกัมเยอะกว่านี้นะคะ เพื่อนแต่ของเราเอาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำลูกชิ้นต่อกันเลยค่ะ วิธีปั้นลูกชิ้นนะคะ บีบแบบนี้นะคะเพื่อนแล้วก็ใช้ช้อนตักค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เอาใส่ลงในน้ำเลย จากนั้นเราก็เปิดแก๊สนะคะเพื่อนให้อ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนๆอย่าให้เดือดนะคะ แล้วก็ รอให้ลูกชิ้นลอยขึ้นมาแสดงว่าสุกหมดแล้วเราค่อยตักขึ้นไปน็อกน้ำเย็นนะคะ แต่อันนี้นะคะอย่าไปเปิดไฟแรงนะคะ เพื่อนถ้าเกิดเปิดไฟแรงลูกชิ้นเราจะแตกไม่สวยนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้ลูกชิ้นของเราก็ลอยขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนนี่นะคะ แสดงว่าสุกแล้วนะคะลอยเหนือน้ำแบบนี้ก็ตัก แล้วก็มาน็อกน้ำเย็นเลยนะคะเพื่อน อันนี้น้ำเราใช้ตัวนี้มันจะเย็นมากเลยนะคะเพื่อนเพราะที่ฝรั่งเศสตอนนี้เขาเป็นหน้าหนาวนะคะ น้ำนี้จะเย็นมากเราไม่ได้ใช้น้ำแข็งนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำเย็นๆก็ใช้น้ำแข็งน็อกเอาก็ได้ค่ะ พักไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปตักสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็ไปย่างกันค่ะ ตัวน้ำซุปตัวนี้นะคะ เพื่อนเก็บไว้นะคะเนี่ยเอาไว้ทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากๆเลยค่ะ ปิ้งสุกแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันนะคะ ราดน้ำจิ้มค่ะ ลูกชิ้นเอ็นเนื้อของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนหอมมากๆเลยค่ะ รสชาติแซ่บอร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนโอเคนะคะ คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่เบื่ออาหารนะคะ เมนูทานเล่นสำหรับเผ่าคีโตนะคะ เพื่อนสามารถ ทำทานกันได้เลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ทานคีโตนะคะ ก็เราเขียนปริมาณวัตถุดิบนะคะ ที่ไม่ต้องใช้วัตถุดิบของสำหรับ ผู้ที่ทานคีโตนะคะ แบบธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนไว้ให้ที่คำอธิบายนะคะ โอเคนะคะเพื่อนคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ